บตอนนี้อยู่ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับวันนี้วันที่ 24 มีนาคมครับ เป็นงานฉลองชัยท้าวสุรนารีตั้งแต่วันที่ 23 ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ 23 มีนา66จนถึงวันที่ 3 เมษายนครับ 12 วัน 12 คืน มีเวทีการแสดงมากมายเครื่องมีการออกร้านครับ ออกร้านขายของมากมายเป็นร้อยๆร้านนะครับ แล้วก็เวทีตรงนี้น่าจะเป็นของนักเรียนนะครับเวทีของนักเรียนที่แสดงความสามารถนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็อยู่ที่ลานอนุสาวรีย์ชัยซึ่งเป็นไฮไลท์ของเมืองก็คือยาโม รบทัพออกศึกที่ทุ่งสำริดแล้วก็ได้ชัยชนะก็ อันนี้แล้วครบรอบ 555 ปีของเมืองโคราชด้วยนะครับเชิญชวนพี่น้องใกล้ไกลแล้วก็ละแวกในตัวเมืองในอำเภอ ต่างๆของโคราชนั่นเองนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวนะครับต่างจังหวัดด้วยนะครับครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วครับ เป็นลานซึ่งทุกคนก็มาเคารพสักการะนะครับวันนี้550ปีของเมืองโคราชบ้านเรานะครับ เป็นไงเราประตูจะปลดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวันนี้วันที่24นะครับเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวนักเรียนก็มีการแสดง ครับที่บริเวณนี้นะครับ มีอะไรบ้างยังไงก็ยังไม่ทราบครับ แล้วต้องไปถามเด็กๆข้างในมีแสดงความสามารถนักเรียนนะครับ หลากหลายอย่าง อันนี้ก็เวทีการแสดงเรียนแต่เวทีใหญ่อยู่ข้างหลังน้องๆก็จากทหารนะครับ ก็จะแสดงย่าโมด้านหลังครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับตรงไหนบ้าง นี่ออกร้านอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็เมือง ทางเข้าแสดงวีรกรรมทุ่งสำริดของท้าวสุรนารีครับก็ทหารเกณฑ์เนาะน่าจะทหารเกณฑ์ที่ทางน้องๆเมื่อกี้ โอ้มีหลายจุดมากครับ5เวทีมั้งฮะ วันนี้น้องๆทหารก็มาร่วมแสดงวีรกรรมทุ่งสำริดเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้รับบทเป็นอะไรกันบ้างครับลูก
มีเป็นชาวบ้านเป็นพระครับ
<laughs> อะไรอย่าง
ทหารไทยทหารลาวครับ
อยู่ที่กองทัพภาค
ใช่ครับ
โอเคครับโอ้วันนี้ก็มาแสดง ความสามารถนะครับ วีรกรรมทุ่งสำริดครับ โอเคครับ ขึ้นเวทีนี้ไหมขึ้นไป
ใช่
ตลอดทางอันนี้เป็นเวทียาวเลยเนาะโอเคครับก็เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ very good ก็มีเวทีครับ ครับมารีวิวการ วิธีต่างๆครับ เกือบ5วิธีแล้ว วันนี้มีทรงยางแบนด้วยนะครับสวัสดีครับ